นี่เป็นเทคนิคที่ผู้นำไม่ได้ใช้สร้างผู้ตามครับ แต่เป็นเทคนิคที่ผู้นำใช้สร้างผู้นำครับ เชื่อหรือไม่ครับ หลาย ๆ คนนะครับอยากจะดึงศักยภาพของทีมงานตัวเอง อยากจะให้คำแนะนำกับคนรักหรือคนใกล้ตัวครับ แต่พบอย่างหนึ่งว่าแนะนำไม่ได้ พูดเหมือนเดิม ผลลัพธ์เหมือนเดิม พูดไปเหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา คุณเคยเจอไหมครับ และถ้าคุณกำลังติดกับปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าฟังคลิปนี้ให้จบครับ เพราะว่ามันมีเทคนิคบางศาสตร์ครับที่เราเรียกกันว่าการ coaching การ coaching จริงๆนะครับมันเป็นการถามฟังและสะท้อนครับให้คนตรงหน้ามีคำตอบและดึงศักยภาพสูงสุดออกมาจากตัวเขาเองครับ และวันนี้ครับผมมี solution มาให้กับคุณครับ เพียงคุณนะครับลงทะเบียนเข้ามาเรียนในคลาสนี้ครับ Coaching 101 ครับในราคาพิเศษ เพราะในหลักสูตร Coaching 101 นะครับคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคิดที่ถูกต้องจริง ๆ เกี่ยวกับการ coaching ไม่พอครับ ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจถึง Framing Effect พร้อมกับทิ้งท้ายพิเศษด้วยครับ ด้วย 4 คำถามง่ายๆครับที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้จริงทันที อย่ารีรอครับในการลงทะเบียนคลาสนี้ผมบอกเลยว่าราคาเป็นกันเองมากๆ ผมไม่ได้มายในเรื่องราคานี้ ผมอยากให้คุณได้ value สูงสุดจากหลักสูตรนี้ เพื่อที่คุณจะได้รู้จริง ๆ ครับ ว่าการ coaching สามารถเปลี่ยนชีวิตคนตรงหน้าคุณได้ ง่าย ๆ ครับ แค่คุณต้องรู้ว่ามันทำอย่างไร